สวัสดีเจ้าจากสถานี Good Idea TV ขอบพระคุณที่รับชมและติดตามเรา
สบายดีเจ้าท่านผู้ชมในอเมริกา แคนาดา อลาสก้า ฮาวาย สมาชิก Good Idea TV ที่เคารพทุกท่าน สำหรับคลิปนี้นะเจ้า หมอแก้มจะมาตอบคำถามแม่ๆ ที่โทรเข้ามา ช่วงนี้หมอแก้มรับสายทุกๆ วันเลย เพราะว่าเราเปิดตั้งแต่ 6 โมงเช้าจนถึง 6 โมงเย็นนะ ทุกๆ วันยกเว้นวันอาทิตย์ วันอาทิตย์เนี่ยจะเปิด 9 โมงเช้าฮอด 6 โมงแลง บ่มีวันหยุดเลยนะเจ้า ช่วงนี้รับสายข้างหลังตลอดเลย แล้วก็หลายๆ ที่ที่แบบหนาว อากาศเปลี่ยนไป แต่ว่าที่นี่ <laughs> แคลิฟอร์เนียฮ้อน แต่เจ้าต้องเปิดแอร์ ก็เลยว่า คือเพราะว่ามัน เฮาอยู่อเมริกาเหมือนกั๋น แต่ว่ามันแตกต่างกั๋นได้อย่างใด พี่น้องที่อยู่ที่นิวยอร์ก ที่น้ำตกไนแองการา ต๋อนนี้น้ำตกเป๋นน้ำก้อนหมดเลย ตี้นี่ได้เปิดแอร์เจ้า นั่นน่ะ อากาศมันแตกต่างกั๋นไป ฉะนั้นก็เปิ้นฮ้องว่าประเทศอเมริกามันกว้าง มัน 50 เท่าของประเทศไทย เมืองไทยเมืองลาวเฮาน่ะ มันเป๋นทวีปนะเจ้า ฉะนั้นมันมีความแตกต่างกั๋นไปอย่างนั้นแหละ เพราะมันอยู่คนละซีกเนาะ เวลาก็ห่างกั๋น คราวนี้คลิปเนี่ยหมอแก้มจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของแม่ๆ ตี้ปรึกษามาว่ามันหนาวหนาว เฮาก็เอาของเครื่อง ไอ้ตังนี้ก็ฮ้อน นี่หมอแก้มต้องใส่จะอี้ละเจ้า ต้องใส่เสื้อฮ้อนน่ะ ได้งัดเอามาใส่ ตอนแรกจะเอามาใส่เดือนช่วงสงกรานต์ไง ช่วงนี้ก็เลยเอามาเลย เอามาใส่แล้ว <laughs> เพราะว่ามันฮ้อนนะเจ้า แล้วก็แม่ๆ ก็เลยโทรมาถามว่า หมอแก้มเฮ็ดใดดีเนี่ย มันหนาว มันหนาว แล้วก็ เอ๊ะ วันนั้นใผหา ตี้อยู่รัฐไหนหา อยู่ตี้เวอร์จิเนียบ่ อเล็กซานเดรียอี้บ่ ส่งมาป๊าด บอกว่าใส่เสื้อสี่ชั้น เฉพาะถอดเสื้อเนี่ย แม่เจ้าจะเป๋นเกิ่งชั่วโมง <laughs> ใส่เสื้อใส่ผ้าสี่ชั้น ก็เลยว่า เออ มันเป๋นอย่างนี้แหละ เปิ้นก็บอกว่า ทางนู้นก็บอกอิจฉาแคลิฟอร์เนีย แคลิฟอร์เนียอากาศดี คนแคลิฟอร์เนียก็บอก โอ๊ย อิจฉา อยากเห็นสโนว์ ไปบ่อนใส FC ก็อินบ็อกซ์มาถามบอกว่า อาจ๋ารย์ อาจ๋ารย์ แคลิฟอร์เนียต๋อนเนี้ยจะพาลูกไปแอ่วสโนว์ ไปตี้ไหนดี ไปแอ่วแถวไหนดี เออ เฮาก็ไปไล่หาต่อ บอก อาจ๋ารย์ก็บ่ได้ไปไหนเจ้า อาจ๋ารย์เฝ้าสถานี เพราะว่าต๋อนนี้มาเฮียนปริญญาเอกอีกสองใบ ก็ต้องอยู่อีก 2 ปี๋ ไปไหนบ่ได้เลย ทั้งทำงาน ทั้งดูสถานี ทั้งทำคลิป ทั้งอ่านเคส ต๋อนนี้ลูกไข้มะเร็งอะ มีประมาณสัก 30,000 ป๋าย แต่ลูกไข้โรคไตมี 50,000 กว่า นี่เกือบครึ่งต่อครึ่งเลยนะ โอ้ ก๋ายเป๋น บ่าเดี่ยวนี้ก๋ายเป๋นหมอโรคไตไปแล้วเนี่ย <laughs> จากหมอโรคมะเร็งนี่จะเป๋นเอ็กซ์เพิร์ททางด้านโรคไตไปละ อ่ะ กลับมาคลิปนี้ก่อน กลับมาว่า ต๋อนเนี้ยมันบ่ได้ อย่าว่าอาบน้ำเลย แบบคันหัว เฮ็ดใดดีหมอแก้ม คันหัว คันหัว บ่าเดี่ยวเนี่ย แบบมันหนาว น้ำนี่ดนบ่ได้ ถึงจะเป๋นน้ำอุ่น แล้วก็พออายุหลายๆ เนี่ย ผมมันหล่นเนาะ ผมมันหล่น อากาศด้วย บ่ได้ออกก๋ำลังก๋าย วิตามินเกลือแร่ก็บ่ดี พยายามกิ๋นสมุนไพร กิ๋นอย่างว่าจริงๆ เฮาก็มีสมุนไพรนะ ไอ้ตั๋วตี้ซ่อยเนี่ยเกี่ยวกับบำรุงผม บำรุงเนี่ย เนี่ยก็อยู่ในแก้มหอมเนี่ยเจ้า ถ้าเป๋นตั๋วกิ๋นนะ จริงๆ มันองค์รวมหมดทุกอย่าง แต่ตั๋วช่วย ถ้าใผบ่อยากสระผม หมอแก้มทดลองมาก่อนแล้ว ก็คือตั๋วนี้นะเจ้า แฮร์โกรว์ตั๋วเนี้ย เป๋นตั๋วตี้กลั่นจากสมุนไพรแท้ๆ บ่มีสารกั๋นเสีย บ่มีสารเคมีใดๆ ทั้งสิ้น ห้ามอย่างเดียว ห้ามเอาเข้าปากนะ เพราะว่าสมุนไพรบางชนิดเราบ่ได้กลั่นมาเพื่อกิน แต่ว่ามันกลั่นจากสมุนไพรทั้งหมด 100% บ่ใส่น้ำหอม บ่ใส่เคมี บ่มีเจ้า บ่มีใผมี มีตี้นี่ตี้เดียว วิธีก๋านสำหรับช่วงนี้ บ่อยากสระผม พ่นเลยเจ้า นี่ หมอแก้มก็เหมือนกั๋น กั๋นนี่บ่สระมาอาทิตย์นึ่งนะ เป๋นหมู่ของแม่ๆ ตี้บอกว่า ไอ้ มันหนาว สระผมบ่ไหว น้ำก็ยังบ่อยากอาบเลย เพราะมันเป๋นน้ำก้อนหมดนะ มันหนาว เอ๊ะ แม่โทรมาจากเมืองหยังนะ ติดลบ 15 คือช่วงเนี้ยหมอแก้มรับโทรศัพท์ รับโทรศัพท์ทุกๆ วันไงเจ้า รับโทรศัพท์อยู่หลังจอเนี่ย โอ้ย สารพัด ตึงเป๋นทุกอย่างน่ะ เฮาเป๋นปี้น้องกั๋น ลูกหลานบ่อยู่ก็โทรมาหา Good Idea TV แล้วกั๋น บ่มีใผลมนำก็โทรมา Good Idea ช่วงนี้หมอแก้มเลยต้องเพิ่มละครหื้อเจ้า เพราะว่าแม่ๆ แบบว่าบางท่านบอกไปซูเปอร์มาร์เก็ตนี่ไปบ่ได้เลย ออกเฮือนบ่ได้เลยเจ้า สโนว์เต็มหน้าบ้านนั่นน่ะ ส่งรูปส่งอะหยังมากั๋นนะ บางคนก็ลูกหลานมา ก็หื้อส่งมาทางเพจนะเจ้า Good Idea TV แฟนคลับนั่นแหละ ก็ได้รูปได้หยังมา ป๊าด บักสโนว์ ได้เดี๋ยวจะเอามาหื้อโชว์หน้าจอว่ารัฐไหนรัฐไหน สมาชิกเฮาอยู่ตี้ไหนเป๋นอย่างใด เพราะว่าต๋อนนี้เฮาก็ขยายไปทางเฟซบุ๊กเนาะ Good Idea TV แฟนคลับเนี่ยเจ้า ทางเฟซบุ๊กเฮาก็มี ฉะนั้นก็เลยว่า เออ ใผมีลูกมีหลาน ต๋อนนี้ก็ดีนะ ลูกหลานรุ่นใหม่ ลูกสะใภ้กา หลานกา เด็กน้อยรุ่นใหม่อะ <coughs> ตี้เขาบ่ได้ดูทีวีนะแม่ เขาก็ไปเบิ่ง Good Idea TV แล้วก็ไปศึกษาหาความฮู้ เพราะว่ารุ่นใหม่ของเฮา เฮาก็มีน้องกาย น้องแนทเนาะ รุ่นใหม่ นิวเจนนั่นน่ะ หมอน้องขวัญอย่างเงี้ย เขาบอก โอ้ เป๋นรุ่นใหม่ อายุ 20 ป๋าย 30 เนี่ย เออ Good Idea เฮาก็มีนะ บ่ใจ้ว่าเฮาดูแลเฉพาะแม่ๆ นะ พอรุ่นใหม่เขาก็เว้าภาษาเดียวกั๋นมันก็ เขาก็ เออ เว้าลมนำกั๋น วันก่อนก็ลูกสะใภ้ใผอะโทรมาเว้านำน้องกาย เออ ก็เข้ามาเป๋นสมาชิกนะ เป๋นสมาชิกทางเฟซบุ๊กออนไลน์อะแม่ ทาง Good Idea TV แฟนคลับเนี่ย ถ้าเกิดว่าใผมีลูกมีหลานมาบอกเลย บอกว่าหื้อเป๋นสมาชิก Good Idea TV แฟนคลับเนี่ยเจ้า นั่นแหละ เฮาก็จะได้หมด พี่น้องลาว พี่น้องไทยเฮา ตั้งแต่ป้อตู้แม่ตู้ตี้อยู่กั๋นมาจะ 20 ปี๋มันก็ แล้วก็เด็กน้อยรุ่นใหม่ หมอแก้มก็โชคดีตี้ว่าน้องกายมาดูแลหื้อทุกอย่าง ฮับสายอยู่ข้างหลัง <laughs> ดูแลเป๋นแผนกจัดส่ง เป๋นโปรดิวเซอร์นะเจ้า คอยฮับสาย คอยต๋ามหาเครื่องแม่อยู่ไหนมาไหน เช็คอินเทอร์เน็ต เช็คว่ามันไปฮอดไสแล้ว มันติดขัดตรงไหน น้องกายโทรเลย กายนี่มันจี้เลยนะ โทรไปเลยนะเจ้า ตี้ไปรษณีย์เลยนะ แพ็คกิ้งไอ้นี่นี่ ทำไมยูยังไม่ออก ทำไมยูยังไม่ส่ง ยูติดปัญหา น้องกายนี่ โอ้ ไล่จี้อย่างงี้ แม่ๆ โทรมา โอ้ น้องกายโทรตาม แต่เจ๊านี่โทรมาสายนึ่ง บอกลมกับน้องกายวันศุกร์ วันนี้ไปรษณีย์มาส่งละตั้งแต่ก่อนเที่ยง แม่ตี้ฟลอริดาโทรมา เออ ยังบอกว่าน้องกาย เว้านำน้องกายแล้วน้องกายส่งหื้อ เออ นั่นน่ะ มันก็เป๋นโชคดีตี้ว่าน้องกายมาดูแลหื้อไง มันก็ เออ ดี ลูกหลานเฮาก็เห็นมา เมื่อก่อนกายกับน้องแนทนี่เขาทำรายการ แม่จ๋ำได้บ่ รายการแฮปปี้คิดไง แฮปปี้คิดตี้ว่าทำรายการรวมกับเด็กน้อย ต๋อนนั้นอายุกี่ขวบอะ 10 ขวบ 11 ขวบ 12 ขวบนั่นแหละ ก็เลยว่า เออ ช่วงนี้ก็ดีว่าลูกหลานมาช่วย ก็เลย เออ เฮาก็มีแฮงใจ๋ มีแฮงทำ เพราะว่าตั๋วหมอแก้มเอง หมอแก้มก็ต้องเฮียนนะเจ้า ต้องเฮียนแหมตั้งสองตั๋วก่อน เฮียนปริญญาเอกแหมสองตั๋วก่อนเจ้า นั่นแหละ อ่ะ อันนี้มาคุยเรื่องอันนี้ต่อนี่เนอะ อันนี้ก็คือนี่เลย วิธีนี่เลยแม่เจ้า บ่ต้องไปสระผม นี่หมอแก้มบ่สระผมเป๋นอาทิตย์ ปกติเนี่ยหมอแก้มเป๋นคนตี้ต้องสระผมวันเว้นวัน สระ 1 วัน หยุด 1 วัน อีก 1 วันต้องสระ แต่ถ้าสมัยก่อนตี้ออกก๋ำลังก๋ายอะเจ้า วิ่งหลายๆ เนี่ย ต้องสระทุกวันเลย ถ้าวิ่งต๋อนเจ๊าก็ต้องสระหลังต๋อนเจ๊า ถ้าวิ่งต๋อนแลงก็ต้องสระต๋อนแลง แต่ตั้งแต่ไปฉีดวัคซีนไง แล้วก็แพ้วัคซีนมาก็ผมหล่นไป 80% FC นี่นะ ผมแบบ ผมอะเหมือนกับคนตี้ไปหื้อคีโมเลยอะเจ้า ผมหล่น ผมร่วงอย่างนั้นนะ โอ้ย หมอแก้มเห็นก็ใจ๋บ่ดี กว่าจะหาวิธีหยุดผมหล่นตั๋วนี้ได้นี่ ไปดูเลยนะ รีวิวเฮานี่ บ่ใจ้ว่าดารารีวิวนะเจ้า เป๋นคนใซ้อีหลีแด่ เป๋นคนใซ้แท้ๆ เลยนะเจ้า เปิ้นบอกเลยหมอแก้มสาธุนี่ไปหมดเงินเป๋นหลายหมื่น จะเป๋นแสน บางคนก็จะไปปลูกผมเป๋นล้านนะเจ้า ก้าปลูกผมนี่เป๋นล้านบาทนะ เปิ้นบอกได้ไอ้ตั๋วนี้นี่ดีใจ๋อีหลีแล้ว แม่เปิ้นเฮ็ดเวียกอยู่ตี้ เอ๊ะ จื้อแม่หยัง อยู่ตี้หางดงเจียงใหม่อะ เดี๋ยวจะเอามาหื้อดู เปิ้นรีวิว เปิ้นแบบว่าขอบคุณ ขอบอกขอบใจ๋ เว้านำหมอเกตอะ คือตี้เมืองไทยก็จะมีหมอเกตกับหมอนัตตี้ เป๋นมือซ้ายมือขวานะ เป๋นอาจ๋ารย์หมอ เวลาหมอแผนปัจจุบันมาเรียนเรื่องสมุนไพร แพทย์องค์รวม แพทย์ทางเลือก แพทย์ผสมสาร ก็จะเป๋นหมอเกตซี่นะเจ้า เป๋นหัวหน้าหมอใหญ่ตี้ทางเมืองไทย เป๋นหัวหน้าทีมหมอน่ะ มาเป๋นลูกศิษย์หมอแก้มได้ 12 ปี๋ละ เข้าปี๋ตี้ 13 ฉะนั้นเฮาก็ดูแลปี้น้องไทยลาวเฮามานี่ ถ้าในเมืองไทย ในเมืองลาว ในอเมริกานี่เกือบ 20 ปี๋ละ ในเมืองไทยนี่ 12 ปี๋ เข้า 13 ปี๋แล้วนะเจ้า ฉะนั้นเรื่องสินค้า เรื่องผลิตภัณฑ์ เรื่องอย่างทุกอย่างนี่ เฮาใส่ใจ๋ทุกอย่าง ต้องได้ผล ใจ๊เตื้อทำอิดเนี่ย ผม ถ้าสมมุติว่าใผผมหล่นนี่นะ 100 เส้นเนี่ย ใจ๊เตื้อทำอิดเนี่ย ต้องหล่นอย่างน้อยๆ แค่ 50 หรือหล่นน้อยกว่านั้น หรือหล่นห้าเส้น 10 เส้นอย่างนั้นเลย เฮาเอาแบบนั้นเลยนะเจ้า เพราะมันบ่มีสารเคมีเลย เอาไปใช้ดู ใผตี้มีตี้เฮือน ทำแบบหมอแก้มแล้วบ่ต้องสระผม ผมสะอาด หัวบ่คัน เนี่ย โทรเข้ามาตี้ Good Idea TV ได้เลยนะเจ้า สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม ตามเบอร์โทรฟรีข้างล่างนี้เลย 1888 988 8933 888 เนี่ย โทรฟรี บ่ได้เสียเงินเลยนะเจ้า